ເປັນການຂີ່ລົດທີ່ຊິວເນາະທຸກຄົນເນາະ ວ່າຟັງເພງໄປເລີຍ ເນຍ ຟັງເພງ GX2. ບັນຍາກາດຕອນແລງກໍລົດຕິດຄຶກຄັກເນາະທຸກຄົນເດ້. ອັນນີ້ຕະຫຼາດຫ້ວຍຫົງເນາະ. ໂອ້ Hello.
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 Hi.
Hello. ມາເຮັດຫຍັງ?
ມາຫຼິ້ນໝາກລີ້ກັບແອວ.
ວັນນີ້ກໍເຮົາຮອດຕະຫຼາດເຂດເນາະທຸກຄົນ. ຕະຫຼາດເຂດກໍມີຄົບເນາະ ຈະມີເຊເວັ່ນ ມີອີ່ຫຍັງທຸກຢ່າງເລີຍ. ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ສະບາຍດີ Welcome to K9P Channel. ມື້ນີ້ເຮົາຈະໄປຊື້ເຄື່ອງເນາະ ໄປຊື້ເຄື່ອງກັບແບັງ ຊື້ເຄື່ອງຊ່ວຍບິກປ້ອມ. ຂີ່ມໍເຕີໄຊໄປເນາະ.
ໜັກກັນບິກໄບມັນຕິໜ້ອຍເນາະ.
ມັນກໍບໍ່ແມ່ນບິກ ຄັນບິກມັນຕ້ອງກາຍ 600 ຊີຊີຂຶ້ນໄປ ຖືວ່າມັນບິກ. ເຂົາເອີ້ນວ່າສະກູເຕີ ສະກູເຕີ. ໄປວະແຫ້ວ ແມ່ນ ໄປສອງຄົນ. ເດ້ ລົດໄອໂຊເດ້ ໄປ ໄປ ໄປຫາບິກປ້ອມນະນີ້.
ນີ້ນະ
ໄປຊື້ເຄື່ອງຊ່ວຍ.
ໂອ້ ບໍ່ຢາກໄປໂມງນີ້ ໄປປະມານ 12 ໂມງ.
ໂອ້ <laughs> ໄປແບງໄປ ໄປເນາະທຸກຄົນ ດຽວໄປເຈີ ໄປຊື້ເຄື່ອງຊ່ວຍບິກປ້ອມກັນ.
ຊື້ງານຫຍັງນີ້?
ຮະ?
ງານຫຍັງ?
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ເນື່ອງໃນໂອກາດ
ເດ້ ແບັງເປັນພະເອກ MV ເດ້.
ຢ້ານບໍ່ມີອາບີບອດຕິ.
ໂອ້ ອາບີບອດ
ຕ້ອງແຄມຂອງ
ເນາະ. ແລ້ວເຮົາຊິໄປລໍຕໍ່ອາບີບອດ. ໄປກ່ອນນະ ໂບຣ. ເຮົາໄປເກກັບບໍ່ຖ່າຍຄລິບເລີຍເນາະ. ໄປ ແບັງເຮົາ ຮະ ໄປຕິຖ່າຍ ໄປເນາະ. ຮ້ານຢູ່ໃສວະແບັງ?
ຮະ?
ຮ້ານຢູ່ໃສວະ?
ຮ້ານນະຢູ່ແຖວນັ້ນນະ.
ແຖວໃດ?
ແຖວອີ່ຫຍັງວະ?
ເອີ ໄປ ຫັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ໄປ.
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ເຮົາຈື່ທາງຢູ່.
ໄປ ດຽວຂັບລົດກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ນ້ຳມັນກໍຊິເບິດຕອນນີ້. ຕອນນີ້ເຮົາຊິເບິ່ງແມັບໄປ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ບ່ອນເນາະ ຈັກຢູ່ໃສ. ເຮົາຊິເບິ່ງແມັບ ເພາະວ່າເຮົາຊິໃຊ້ destination ເສີດໄປເລີຍເນາະ ນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ເນາະ ເພງກໍເຂົ້າຟັງໄດ້ເນາະ ແຕ່ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຟັງ. ໄປ let's go ດຽວເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນນະທຸກຄົນ. ເນາະທຸກຄົນ ອັນນີ້ແຄມຂອງເຂົາເຈົ້າຕັ້ງບູດແລ້ວທຸກຄົນ ເພາະວ່າໃກ້ຊິຮອດບຸນຊ່ວງເຮືອນະ ເຂົາເຈົ້າຕັ້ງບູດບຸນຊ່ວງເຮືອ ທຶດໆເລີຍ ເພາະວ່າກົບຕອນກົບມາ. ເປັນການຂີ່ລົດທີ່ຊິວເນາະທຸກຄົນເນາະ ວ່າຟັງເພງໄປເລີຍ ເນຍ ຟັງເພງ GX2 ສົມລາຄາເນາະ ເພາະວ່າ <laughs> ແພງແຕ່ວ່າຄຸ້ມຄ່າເດ້. ອັນນີ້ຮອດອັນ ເຮົາຈະໄປເຕີມນ້ຳມັນກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າໄຟກະຈິບກະພິບກະພິບ ມັນດັບກາງທາງນີ້ເວນກຳຄັກເລີຍ. ມາໄປໃສ່ນ້ຳມັນກ່ອນນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຟັງເພງ GX2 Come Back to Me.
เติมน้ำมันกันเนาะทุกคนเนาะ อันนี้อยู่แถวທົ່ງຂັນຄຳเนาะทุกคน ทางหน้าเป็นโฮงกายสิทธิ์ เนี่ยมันบอกทริปเมื่อกี้ขี่มาฮอดนี่ 2.8 มื้อนี้ขี่ไป 13 กิโลเมตร มันบอกแต่มาแต่บ้านเลย อันนี้ถือว่าเป็นการเทสอันนี้เลยเนาะ เพราะเราจะไปซื้อเครื่อง เติมเบิดไป 10 ลิตรกว่า เพลง K9P อย่างเดียว K9P สมบัตินะทุกคน โอนซองอยู่ Spotify ไป บัดนี้เฮาไปต่อเนาะ เฮาเอาใส่ซากไปส่งนางเอกก่อนบ่ แล้วจะไปซื้อเครื่องเนาะ พอดี เดี๋ยวพอดีบรรยากาศมันดีเด้ เฮาขี่นี่ไป เฮาจะไปດົງໂດກเนาะทุกคน นางเอก MV เพลงกบเพลงใหม่เนาะ กับจอนกับลีวาย ลืมใส่สากอยู่รถ ก็เลยจะไปส่งก่อนซะ ตอนนี้ฮอดอันห้วยหงส์นะทุกคน อันนี้จะเป็นห้วยหงส์ ตลาดห้วยหงส์อยู่ทางหน้านะทุกคน เสียงอาจจะฟดนะเนาะ เพราะว่าท่อดังแน่ แล้วก็มีลมพัดแน่เนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าคักเนาะ อันนี้แบบซ้อมก่อนไปเที่ยวไทยนะทุกคน อันนี้แล้วก็ฟังเพลงไป ใส่แอร์พอดแล้วก็ฟังเพลงไปเนาะ เพลงอ้ายหล้า อันนี้ตลาดห้วยหงส์เนาะทุกคน อยู่ทางหน้า แต่เฮาจะขี่กายไปດົງໂດກเนาะ กายวิทยาลัยแห่งชาติไปตึม บรรยากาศตอนแลงก็จะรถติดคึกคักเนาะทุกคนเด้ อันนี้ตลาดห้วยหงส์เนาะ อยู่คนละฟากกับบ้านกบเนาะทุกคน นี่ คึกคักเนาะ เพราะว่าตอนแลงคนออกตลาดซื้อเครื่องซื้อของไปกินเนาะทุกคน ขี่ไปซื่อๆ ก็เดี๋ยวก็จะฮอดດົງໂດກเนาะ นี่ก็ฮอดไฟแดงห้วยหงส์เนาะ เลี้ยวขวาไปก็จะไปດົງໂດກ วิทยาลัยแห่งชาติ University of Laos ฟากนี้จะคนละโซนกับบ้านกบเนาะทุกคน คนละฟากกันเลย อันนี้เฮาจะเข้าฮ่อมอันตลาดเขต ฮ่อมซ้ายมือทางหน้า เอาแบงค์จับ จับ จับ เอาแต่มุม เอาแต่มุมนี่ เอาแต่มุมนี่ แล้วเฮาจะเลี้ยวซ้ายไปเนาะทุกคน โอ้ รถหลายเว้ย โซนนี้จะพวกนักศึกษาจะหลายเนาะทุกคน เพราะว่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติ จะเข้าไปนี่เนาะ วันนี้ก็เฮาฮอดตลาดเขตเนาะทุกคน ตลาดเขตก็มีครบเนาะ จะมีเซเว่น มีอีหยังทุกอย่างเลย ว่าโซนนี้นักศึกษาจะหลายทุกคน เป็นอีกโซนหนึ่ง อยู่ฝั่งหนึ่งเนาะ พวกอยู่ละแวกนี้ก็จะมาซื้อเครื่องซื้อของ หาหยังกิน ตลาดอิหยังอยู่นี่ ก็ถือว่าใหญ่ ตลาดเขตก็มีครบหั้นแหละทุกคน อยู่โซนฝั่งนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งเนาะ แต่ว่าพวกเฮาอยู่สตูก็จะไปอีกโซนหนึ่งเนาะแบงค์เนาะ เฮาจะอยู่โซนฟากแคมป์ของเจ้าอนุวงศ์เนาะ สี่หอ อันนี้ก็เป็นโซนของกินคือกันเด้นี่ ว่าจะไปซื้อเครื่องเนาะ ยังบ่ฮอดร้านเครื่องบิ๊กป้อมเทื่อเนาะ <laughs> โอ้ หลายเว้ย ตาเลาะอยู่ได้ล่ะ เด้ ถือว่ามีครบเด้ มีครบทุกอย่าง อาหารการกิน แท็กซี่อีก ชุดๆ เลยนะนี่ ผู้สาวก็หลายแต่แบงค์ เอามาซอกผู้สาวอยู่นี่ โอเคได้ นักศึกษาเนาะ พวกปี 1 ปี 2 พวกเรียนต่อนี่ หลายหลาย อันนี้ทางก็กำลังเฮ็ดเนาะทุกคน คอนกรีต ตะกี้นี่จะเป็นทางแดง อันนี้ถือว่าเป็นคอนกรีต สบายเนาะ อันนี้จะแถวนาทม แถวกายหอพัก CM มา หอพักจะอยู่เมื่อกี้นี่แถวโซนตลาด ก็ดี สมัยตอนกบเฮียนนี่ยังเป็นทางแดงอยู่นะ ทางแบบทางบ่ดี ตอนนี้ถือว่าคอนกรีต แล้วก็มีดอกไฟ
เนาะ
เอ้า ตอนอ้ายเฮียนอยู่หั่น มีทางแดงอยู่เลย
แม่นบ่ ตอนนั้นบ้านพี่น้องเราก็อยู่นี่แหละ
แม่นบ่
ตอนนั้นทางกับเป็นทางแดง
ทางแดงเลยนะ ทางที่ว่าทางดินแดงเนี่ยทุกคน คือว่าบ่ได้มาดนเนาะ ตั้งแต่มาหานางเอก สิได้มาตลอดแหละ เพราะว่าเป็นเบบีเด้ <laughs> เอา โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนนางเอกเนาะทุกคน เบิ่งล่าง ว่าบ่ได้แต่งหน้าสิงามบ่เนาะ หรือว่าแต่งท่าบ่จัก เมื่อกี้แต่งท่า
น่าจะแต่งหน้าแล้ว
เนาะ เมื่อกี้แต่งท่าผู้บ่าวเด้ ผู้บ่าวแบงค์เด้ เอา ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ้นเนาะทุกคน นี่ก็ได้ นี่เนาะทุกคน เฮาฮอดบ้านนางเอกแล้ว ฮอดแล้วเด้นี่ เพราะว่าคือฮอดเนาะ ตั้งใจมาหาเด้ เด้ โอ้ ขนาดว่าบ่ได้แต่งหน้าเด้ <laughs> ตั้งใจขี่มาให้เด้นี่ ตั้งใจขี่รถมาให้
มาแต่อันนั้นพุ่นหว่าสตูพุ่นหว่า
แม่นมาแต่บ้านอ้าย ก็อยู่คนละแจเด้ เพื่อผู้สาวเนาะทุกคน ลืมใส่สาก
ถ้าเบิ่งอยู่บ่เห็นเอาลงจักเทื่อ
ฮะ MV MV กำลังตัดต่ออยู่
ฮะ
ยูทูบຫັ້นนะ
อ๋อ ยูทูบ
ที่อันกลับได้บ่เนี่ย ขอบใจเด้อ
ເພາະວ່າຄັນຊິລາກສາມກໍບໍ່ໄດ້ ໄດ້ຂີ່ລົດຈັກ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂອເຄ ຂະໜາດບໍ່ໄດ້ແຕ່ງໜ້ານີ້ຍັງງາມ.
ແຕ່ງໜ້າໄປຫາໝູ່.
ໂອ້ ດຽວມື້ໜ້າດຽວ
ຊັອດຟີລເนาะ.
ໄປທຸກຄົນ ມາກຽມຄົບຂາຢູ່ເນາະ ຢ່າຟ້າວເທື່ອເນາະ ໄປກັນເนาะ ດຽວຂີ່ລົດຊິວໆທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ອຸ້ຍ ຖ່າຍຈັ່ງຊີ້ນີ້ ຄົນເບິ່ງນີ້ຮູ້ເລີຍໄດ໋ນີ້.
ໂອ້ຍ
ຢ່າມາເຝົ້າບ້ານລາວເດ້.
ເອີເນາະ ຕັດອອກຕິຊະ
ເນາະ. ອັນນີ້ກໍເຂົ້າມາໃນຮ່ອມທຸກຄົນ ສ່ວນຫຼາຍເຂົ້າຮ່ອມຢູ່ວຽງກໍເປັນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ແບງເນາະ.
ແມ່ນໆ
ສ່วนหลายເລີຍ ນອກຈາກວ່າຢູ່ໃນເມືອງອີ່ຫຼີ ໃນເມືອງອີ່ຫຼີ ບໍ່ເປັນຄົນ. ນີ້ ໄປ ບັດນີ້ເຮົາຊິໄປຊື້ເຄື່ອງຊ່ວຍບິກປ້ອມນະ ໄປຮ້ານບິກປ້ອມ. ໄປ let's go ບັດນີ້ ສອງອ້າຍນ້ອງເຮົາເນາະ ຊິວໆ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກຳລັງເທສຕົວນີ້ຢູ່ເນາະທຸກຄົນ ຟັງເພງແລ້ວກໍເປີດເພງໄປ ແຕ່ຮູ້ສຶກວ່າຄັກຫຼາຍເດ້. ນີ້ K9P ກັບແຈັກ ສາລະວັນເນາະທຸກຄົນ ເພງເກົ່າ ຈະມີຮູບຂຶ້ນເນາະ. ຟັງເພງຊິວໆໄປ ຖືວ່າຂີ່ລົດຫຼິ້ນເນາະທຸກຄົນ. ໄປ ດຽວໄປເຈີກັນຮ້ານບິກປ້ອມນະທຸກຄົນ ເຈີກັນນະຈ໊ະ. ໄປ let's go. ອັນນີ້ຮອດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ໃຊ່ວ່າຮ້ານໃດວະ? ຮະ? ທາງໜ້າວະ? ເອົາ ໃຊ່ ຈົນຄ່ຳເນາະທຸກຄົນ ໄປອີກ ຮ້ານບິກປ້ອມກັບເບບີ.
ວ່າລົດສີຂາວ
ນີ້ວະ?
ວ່າລົດສີຂາວເລີຍ
ກະບະນີ້ເລີຍບໍ່?
ຈັກນີ້
ບໍ່ຮູ້ວ່າຮູ້ຢູ່ຮ້ານຫຼືບໍ່. ໄປ ລົງໄປເຮົາ ໜ້າຈະບໍ່ຢູ່ຮ້ານເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາຈະໄປເບິ່ງເຄື່ອງກ່ອນ. ໄປ ຮອດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າບິກປ້ອມຈັກຊິຢູ່ຫຼືບໍ່ ໜ້າຈະບໍ່ຢູ່.
ໜ້າຈະຢູ່ເດ້ ມັນແຟນລາວແບບ
ແມ່ນບໍ່? ໂທເບິ່ງດູ. ອັນນີ້ຮ້ານບິກປ້ອມເນາະທຸກຄົນ.
ໄອ້ປ້ອມຢູ່ບໍ່? ບໍ່ຢູ່ຈ້ະ.
ເດ້ ວ່າແລ້ວປ້ອມບໍ່ຢູ່ ແຕ່ເຮົາກໍເບິ່ງ ແບງຊິເບິ່ງເຄື່ອງຫຍັງ. ຄືວ່າບິກປ້ອມຢູ່ເນາະ ບິກປ້ອມບໍ່ຢູ່ ແຕ່ເຮົາກໍຊິເບິ່ງເຄື່ອງ ແຕ່ເລືອກເຄື່ອງກ່ອນນະທຸກຄົນ. ມີຫຼາຍ ມີຫຼາຍເລີຍ. ແມ່ງເອົາສົ່ງຫວາ?
ມີຫຼາຍແບບນະທຸກຄົນ. ນີ້เนาะทุกคนเนาะ เอาโตนี้ ขาสั้น ຂາສັ້ນທີ່ແບບຊົງທີ່ວ່າກົບມັກໃສ່ ອັນນີ້ຈະແບບເທ່ເນາະ ອັນນີ້ຕົວໜຶ່ງ ອັນນີ້ແບັງເນາະ ເບິ່ງດູ ໂອ້ ລຸກຂຶ້นมา เท่ขึ้นมาเลยเด้นี่ bro. ຮຽບຮ້ອຍມາແລ້ວເນາະທຸกคน ນີ້ໄດ້ໂສ້ງ ແບັງກໍໄດ້ເສື້ອກັບໂສ້ງ. ໄປ ບາດນີ້ເຮົາຈະກັບໄປສະຕູເນາະທຸกคน ອັນນີ້ເປັນຮ້ານບິກປ້ອມກາແຟ ມາຊື້ຊ່ວຍ ແທນທີ່ໃສ່ເລີຍເດ້.
ຮະ?
ແທນທີ່ໂຕຊິໃສ່ເລີຍເດ້.
ໃສ່ເລີຍ.
ຢ່າເນາະ ເອົາໄວ້ໃສ່ຖ່າຍ MV ເນາະທຸกคน ເພງໃໝ່ພວກເຮົາ
ໃສ່ໄປຫຼິ້ນນຳຜູ້ສາວຊະ
ເນາະ. ດຽວວັນນີ້ພວກເຮົາກໍຊິກັບເນາະທຸກຄົນ ດຽວຊິຖ່າຍຕອນກາງຄືນໃຫ້ເບິ່ງທຸກຄົນ. ດຽວຊິປິດແຟລຊເນາະທຸกคน ຂັບລົດໄປ. ກໍເປັນວຽງຈັນເຊັນເຕີເນາະ ຢູ່ຟາກຂວາ. ຂ້າງຫຼັງເຮົາກໍເປັນພາກຊັນ ແຕ່ວ່າລືມຖ່າຍ ລົດຫຼາຍເລີຍ. ນີ້ເນາະ ນີ້ເປັນມໍຢູ່ລາວ ວຽງຈັນເຊັນເຕີ. ມື້ນີ້ກໍຊິມາເບິ່ງໜັງຢູ່ນີ້ນະທຸກຄົນ. ຄົນກໍມາເລາະຫຼາຍເລີຍນະເນາະ. ມີຕຶກ ອັນນີ້ແມ່ນຕຶກສູງ ກໍລົດຕິດເນາະທຸກຄົນ. ຢູ່ຂ້າງໜ້າຄືຕະຫຼາດເຊົ້າ. ຫຼັງຈາກຊັອບປິງແລ້ວກໍຖ່າຍກາງຄືນໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ມາຢູ່ Vientiane. ຕະຫຼາດເຊົ້າຢູ່ຂ້າງໜ້ານະ ຕຶກໃຫຍ່ນະເນາະ ຕຶກນີ້ເນາະ. ມັນຖ່າຍວີຄັກໄດ້ນີ້ເນາະ.
ຄັກແທ້
ເນາະ. ອັນນີ້ດຽວເຮົາຊິເປີດຕານະທຸກຄົນ ຄັນເປີດຕານີ້ຕື່ນມາໄດ້ໄດ້ນີ້. ເອົາອີ່ຫຼີ ຄັນອ້າຍເປີດນີ້ເບິ່ງເດີ
ລອງ
ເບິ່ງເດີ ດຽວຊິເປີດ ມັນມືດນະທຸກຄົນເນາະ ດຽວຊິເປີດຕາ LED ເບິ່ງ ແຈ້ງບໍ່?
ແຈ້ງເລີຍ
ໂຄດພໍເລີຍນະ ເອົາມືດ. <laughs> ແຕ່ອັນນີ້ເຮົາໄວ້ແບບ ເອົາໄວ້ໄປຂີ່ແບບໄກໆເດ້ ແບບຕອນບໍ່ມີລົດ ໂອເຄ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ອັນນີ້ຈະເປັນໂຮງແຮມໃໝ່ເນາະ ຕົວນີ້ ຟາກຂວາມື ແລ້ວກະເປັນຄຣາວພລາຊາເນາະ ກໍຖືວ່າບໍ່ໄກ ບໍ່ໄກຈາກສີຫອມນະທຸກຄົນ ໃກ້ໆກັນເລີຍສີຫອມ. ທາງໜ້ານີ້ກໍເປັນເຈົ້າຟ້າງຸ່ມເດ້ ສະຕູກໍຢູ່ໃກ້ໆນີ້ເນາະທຸກຄົນ ແອພອດກໍຢູ່ທາງໜ້າ ບໍ່ໄກຫຼາຍເນາະ. ນີ້ເປັນເຈົ້າຟ້າງຸ່ມ ນີ້ เดี๋ยวช้างสามหัวก็อยู่นี่เด้ แล้วก็ยังเป็นช้างสามหัวอยู่เด้เนี่ย ให้ทุกคน
ยังเป็นຮູບປັ້ນຢູ່
ยังเป็นຮູບປັ້ນอยู่ช้างสามหัวนะทุกคน แต่ว่ากองประชุมอาเซียนก็จบไปนะทุกคน ตอนนี้ก็ ตำรวจก็ได้พักผ่อน เพราะว่า ตอนช่วงกองประชุมจะเห็นนั่งเลยเต็มมันแต่ละปากห้อมเลย ตอนนี้กลับมาสตูดิโอนะทุกคน ที่ว่าขี่รถเลาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาคุม MV ตัด MV ให้แล้ว ต่อเนาะ เพลงกบ ไผอยู่ในสตูนี่ น่าจะบ่มี โอ้ Hello.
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 Hi.
Hello. มาเฮ็ดหยัง
มาຫຼິ້ນໝາກລີ້ກັບແອວ.
กำลังว่าสิ โอ้ย
มาถ่ายคลิป เฮ็ดหยัง ถ่ายคลิปหยังมื้อนี้
มาไสนี่
ไปซื้อเครื่องช่วยบิ๊กป้อมมาดิ
ได้หยังบ่
ได้ส้ง
โอ้ย แม่ เบิดเท่าใด
เบิดล้านกว่า
โอ้ย เบิดหน่อยกว่าข่อย ข่อยถ่ายซื่อ MV เบิดล้านสี่ บ่ຫຼຸດໃຫ້เลย
เบิดล้านสี่ ขอให้ประมาณล้านสองนี่แหละ
เอาโฮงแฮมจั่งใดเฮา
ไปเนาะ พวกเฮาสิไปหลวงพระบางนำกัน
ทุกคน
โฮงแฮมจั่งใดเฮา ถามแนว
แต่ไอ้กบลาวสินอนบ้านพัก มายนอนโฮงแฮมต่างหาก
แต่ละกล่องมึง
บ่ อ้ายมีห้อง มีห้องอยู่พุ้น เพราะว่ากบเช่าห้องอยู่หลวงพระบางนะทุกคน อ๋อ อันนี้ อ๋อ เพลงใหม่เด้นี่ โอ้ โน โน ติดลิขสิทธิ์ โน
ยังบ่
เอา
ลิขสิทธิ์ตัวนี้น่ะ
เอา
อันนี้ปล่อยลงช่อง
อ๋อ ช่องใหม่เนาะทุกคนเนาะ มีลิขสิทธิ์บ่
เสียงเพลงแฮงโพดบ่
อ๋อ เดี๋ยวต้องฟังก่อนนะทุกคน
ไม่ว่าเสียงเพลงมันดังก่อนเสียงฮ้อง
เอาลง
เสียงเพลงดังก่อนสิวะ
แม่น
ก็เอาลงเนาะ
ลงก่อนนิดนึงก็ได้ ลงนิดนึง
โปรดิวเซอร์บอกเอาลงแล้วก็จบข่าว อันนี้สิมาคุม MV ได้ เพลงอ้ายกับฟ้าวปล่อยคือกัน
ได้ถ่ายอยู่อะ
ฮะ
เปลี่ยนเขาคือบอกว่าพินใส่ MV มานะ
มันคนละสไตล์
มื้อนี้ไปเอาอันนั้น ไปส่งนางเอก ใส่สาก ไปส่งนางเอกอยู่พู้น ดงโดก <laughs> ขี่รถกับบักแป้งไป ค่อยไปวะ
ความฮัก
แม่นแล้ว
ไอ้เผื่อได้
อ้าว ไม้คือบ่เห็นรถ มาจั่งใด
รถข้างมิ้น
อ้าว แม่นใช่ปะ โอ้ เอาปิดคลิปแล้วทุกคนเนาะ
เอาปิดคลิปไวแท้
เอาปิดคลิปแล้วเราจึงเปิดใหม่เด้
ว่าสิชวนนั่น ว่าสิชวนกบไปเบิ่งของไปบ่
ไป ไป เอาคลิปหน้านะทุกคน ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍໄປຊື້ເຄື່ອງຊ່ວຍບິກປ້ອມເນາະ ແລ້ວກໍຂີ່ໄປລົດເລາະ ເອົາໃສ່ສາກໄປສົ່ງ.
ຕັ້ງກ້ອງມາ.
ບາຍບາຍ ແລ້ວເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະທຸກຄົນ. ດຽວເຈີກັນກັບມາຍຢູ່ຫຼວງພະບາງ ກັບກົບຈະໄປນຳກັນ.
ຫຼວງພະບາງເຮົາຫຼາຍ EP ເດ້ແນ່ນອນ.
ຫຼາຍ EP ດຽວຊິພາມາຍໄປຂີ່ລົດເລາະ.
ແຕ່ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໄປຊື້ອັນນັ້ນເດີ ຊື້ປີ້ກ່ອນສອງມື້.
ຊື້ປີ້ກ່ອນ ມີແຕ່ສົ່ງມາ ດຽວອ້າຍຈອງໃຫ້. ຈອງ ໄປວັນທີເທົ່າໃດ?
ໄປວັນທີ 16.
16 ເຮົາຊິໄປວັນທີ 16.
16 ເຮົາຕ້ອງໄປຊື້ 14.
ອ້າວ ມື້ນີ້ວັນທີ 12.
ແມ່ນ. ເອົ້າ ແຕ່ເຮົາໄປ 16 ມັນຖືກມື້ບຸນ ເຂົາເຈົ້າຊິໄປຫຼາຍ.
ອໍ
ໝາຍຈຶ່ງບອກວ່າໃຫ້ໄປຊື້
ໄປ 15 ບໍ? ຈອງກ່ອນເລີຍ ຈອງກ່ອນເລີຍ ມາ ມາ ເຂົ້າມາຈອງເລີຍຕອນນີ້
ຄ່າໂຮງແຮມບວກອີກແລ້ວ
ເນາະ. ມາທຸກຄົນ ບາຍບາຍເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນ. ຫ້າມສະກິບໂຄສະນາເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວຈຶ່ງໄປ EP ຖ່າຍກັບມາຍຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ ແລ້ວເຈີກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ. ຫ້າມສະກິບໂຄສະນາ. Thank all you guys for watching. ບາຍບາຍ.